สวัสดีครับทุกท่านเลฟทีช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาแก้ปัญหาสายยางที่ติดกับก๊อกน้ำแบบนี้ครับ เราใช้ตัวล็อกบิดแน่นขนาดไหนนะครับ น้ำยังรั่วไหลด้านนอก เห็นไหมครับ มีน้ำพุ่งออกมาตรงนี้นะครับ แสดงว่าตัวล็อกที่เราซื้อมาอาจจะใช้ไม่ได้ แต่วันนี้ผมจะพามาใช้ตัวล็อกแบบใหม่ ซึ่งเราทำขึ้นใช้เอง ไม่ต้องซื้อเลยครับ ตามมาดูกันเลยครับ เมื่อตัวล็อกใช้ไม่ได้ น้ำรั่วไหล ผมจะมาถอดตัวล็อกออก และทำตัวล็อกกันใช้ขึ้นเองครับ แต่ก่อนอื่นเราจะต้องมาปิดน้ำกันก่อนนะครับ และถอดตัวล็อกออกเลยครับ ตัวล็อกที่เราซื้อมาอาจจะใช้ไม่ดีนะครับ แต่ตัวล็อกตัวใหม่ซึ่งเราทำขึ้นใช้เอง อาจจะดีกว่าตัวล็อกที่เราซื้อนะครับ เพียงเราใช้เศษลวดเส้นเล็กๆ1เส้นนะครับ และทำแบบผมเลยครับ พับตรงกลางเข้าหากัน ให้ทั้งสองปลายนะครับ เสมอกันแบบนี้ครับ นี่ครับ บิดให้เป็นรูปแบบนี้นะครับ และใช้คีมนะครับ มาบิดตรงนี้เลยครับ ก็จะได้เป็นรูปแบบนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะมาดันสายยางกันก่อนนะครับ ให้ติดกับตัวก๊อกด้านบนให้แน่นที่สุดเลยครับ และนำลวดที่เราทำนะครับสำหรับเป็นตัวล็อกมาสวมเข้าแบบนี้เลยครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ และไขว้ลวดนี่ครับ ให้สนิทมากที่สุดเลยครับ และเราบิดเลยครับ เมื่อเราบิดลวดทั้งสองข้างแบบนี้นะครับ และแบบนี้เราจะมาบิดลวดข้างใดข้างหนึ่งก่อนครับ ทีนี้เราจะล็อกสายยางเลยครับ ค่อยๆบิดนะครับ ถ้าเราบิดแรงนะครับ ลวดอาจจะขาดได้ นี่ครับ เสร็จหนึ่งข้างแล้วครับ และเราจะมาตัดเศษลวดที่เหลือออกเลยครับ ส่วนด้านนี้เราก็บิดเลยครับ ค่อยๆบิดนะครับ เดี๋ยวลวดจะขาด นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะลองเปิดน้ำกันดูนะครับว่าน้ำตรงนี้จะรั่วไหลอีกหรือเปล่านะครับ และคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ และคลิปนี้ผมว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นะครับ วิธีการแก้ปัญหาน้ำสายยางตรงนี้รั่วไหลนะครับ โดยการใช้ลวดเราทำขึ้นใช้ได้เอง แทนตัวล็อกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดน้ำให้ดูนะครับ นี่ครับ น้ำไม่มีรั่วไหลออกมาตรงนี้แหละครับ วิธีการทำตัวล็อกขึ้นใช้เอง แทนตัวล็อกที่เราซื้อนะครับ เราก็ทำได้ใช้ได้ดีด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะนำเสนอสิ่งดีๆและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำอย่างคลิปนี้ครับ ผมทำตัวล็อกขึ้นใช้เอง แทนตัวล็อกที่เราซื้อมาก็ใช้ได้เหมือนกันเลยครับ